สวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง น้ำแกงขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง หล่นคันแท่หน้าแล้วครับเห็นบ่พี่น้อง ขึ้นมือเดียวพี่น้อง หล่นคันแท่หน้าเหมือนครับ ขึ้นมือเดียวได้พี่น้องนี่ คันแท่หน้าพ่อใหญ่จอยท่วมแล้วครับมึงดูพี่น้องมึงดูท่วมแล้ว น้ำมาเร็วแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ย่านบ่ได้เกี่ยวเขาอยู่ครับพี่นี่ปีนี้พี่น้อง มันทางกำลังสิเริ่มท่วมครับกำลังขึ้นมาแล้วครับเนี่ย ขึ้นมาเร็วแห้งเด้อพี่น้องเด้อน้ำเร็วแห้ง นี่ครับ ท่วมกันแท้หน้าพ่อใหญ่จอยนะครับทางย่างนี่ก็ ก็สิท่วมแล้วพี่น้อง เป็นตาได้เกี่ยวบ่เนาะเขาเนาะห้าสิบห้าสิบเด้อครับเด้อ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดนาทำน้ำธรรมชาติครับ ถ้าบ่แล้งก็ท่วมบ่ บ่ท่วมเขาก็เป็นโรค มีแต่เสียกับเสียเด้อครับเด้อ ถ้าท่วมนี่ เขากำลังสิมันน้อยครับ ถ้าน้ำมาท่วมนี่คือจบเลยเด้อครับบ่ได้เกี่ยวเลยครับ ถ้าเขาถอกแล้วเป็นห่วงแล้วน้ำมาน่ะก็สิได้เกี่ยวได้รับหนึ่งอยู่นี่ ถ้าถ้าแบบนี้เขากำลังสิมานนี่ถ้าน้ำมาท่วมนี่ คือจบครับพี่น้อง น้ำล้นคันแท้ล้นทางแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับน้ำล้นทางนะพี่น้อง ล้นไห้ล้นหน้าล้นทางแล้ว ที่กระปูขึ้นมาพี่น้องหลายแห้ง นี่ครับล้นทางยางนะพี่น้อง เขากำลังม่านกำลังสิถอกพี่น้องเอ้ยน้ำสิมาท่วมอีกแล้ว เขากำลังม่านครับนี่ครับนี่เขากำลังม่านครับนี่ม่านน้อยแล้วครับเมื่อวานเมื่อวันใดมื้อนี้เริ่มม่านน้อยแล้วพี่น้อง เห็นชัดแล้วว่าเขาเริ่มม่านแล้วครับ ถ้าน้ำบ่ ท่วมทางบ่หม่องหนทางนี่ถ้าบ่ครึ่งถ้าบ่ถึงหัวเข่าถ้าบ่ถึงเครื่องแข้งนี่ครับ เขาก็สิได้เกี่ยวอยู่พี่น้อง ถ้าน้ำขึ้นมาถึงหัวเข่าทางยางนี่ก็คือจบเลยครับ เพราะว่าเขามันเป็นเขาพันเตี้ยพี่น้อง ขึ้นเร็วแห้งเด้อพี่น้องเด้อน้ำ มีคนขี่รถลงมาอยู่ พี่น้อง ทางบ่ดี น้ำแฉะ น้ำเต็มทางมันดินมันลม ยังขี่รถมาอยู่ขี่รถมาให้หัวให้ทางมันเป็นห้อยรถเวลาน้ำลงครับ ท่วมนะครับท่วมทางแล้วพี่น้องเมื่อวานมาน้ำบ่ได้ท่วมทางเลยพี่น้อง อุ้ยพี่น้องอีกระปูก็หลายครับ หังบ่มีแนวใส่ครับ ท่วมทางเลยครับเด้อ แบบนี้สิบ่ได้เกี่ยวหรอกครับเข้านี่ อันแท้หน้าก็ท่วมหมดแล้วครับมึงรู้นี่ อันแท้หน้าท่วมมาแล้ว เอาพี่น้องมาเป็นตาที่โตนข่อยแท้ ทางนี้ก็น้ำท่วมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าฝนทั้งเฮ้านี่ตกบ่ดีเด้พี่น้อง น้ำเนี่ยมันมาจากทางอื่นนะครับเด้อที่ว่าให้ฟังทางขอนแก่นนี่รับน้ำมาจากเพชรบูรณ์มาจากชัยภูมิมาจากเมืองเลยพี่น้อง มาจากหนองบัวลำพู ถ้าฝนทั้งเฮ้านี่ตกบ่ดีเด้ครับแทบสิบ่ได้น้ำเลยตกแต่ละเถี่ยตกเข้าเดียวก็ไป เข้าเดียวก็ไป เมื่อวานนี่น้ำมาท่วมสะพานไหลหลวดๆเลยพี่น้องโอ้ยน้ำนี่ ลำไหลวือๆเลย แบบนี้มันก็ท่วมเร็วเลยพี่น้องเอ้ย ท่วมเร็วท่วมเร็ว น้ำไหลขึ้นหลวดๆเลยพี่น้อง แบบนี้มือแรงนี่หนทางนี่ท่วมเบิดครับ เมื่อวานเนี่ยทางทางนี่ยังบ่ทันมีน้ำครับนี่น้ำ ขึ้นประมาณสิบห้าเส้นพี่น้องเมื่อคืนนี่ นี่ครับขึ้นเร็วแห้งพี่น้อง เมื่อวานในทางเหลืออยู่สิบห้าเส้นครับจังสิท่วม มาเช้านี่ท่วมแล้วครับ มองดูครับคันแท้ท่วมแล้วพี่น้อง ท่วมคันแท้หน้าแล้วครับจะได้เกี่ยวว่าเขาอ่ะ นี่ครับท่วมทางยางแล้วครับคืนเดียวพี่น้อง หมู่บ้านนี่ทางยางนี่ห่างจากคลองอยู่สิบห้าเส้นครับน้ำจังที่ขึ้นมาเมื่อนี้ ท่วมคลองแล้วครับ ลองดูครับนี่ น้ำขึ้นมาถึงม่านเขาแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นมาถึงม่านเขาแล้ว ลองดูพี่น้องเขานี่นี่ถึงม่านเขาแล้วน้ำ มาเป็นแต่ที่โตนเขาแต่พี่น้อง คือปล่อยน้ำมาท่วมกันแท้คักแท้ ทั้งหน้าพ่อใหญ่จอยนี่ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ท่วมกันแท้หมดแล้วเมื่อวานนี่บ่ท่านน้ำบ่ท่านมาจะท่วมแล้วพี่น้องเด้อน้ำยังห่างคันแท้อยู่หลายอยู่ครับ ก็คาดว่าก็สิประมาณสิบห้าเส้นพี่น้องมันขึ้นมาท่วมนี่เมื่อคืนนี่ สิบห้าเส้นนี่หลีล่ะพี่น้อง พี่น้องขอจับอีปูก่อนเด้อ ท่วมหมดแล้วท่วมหมดแล้ว น้ำนี่น้ำมาจากทางอื่นนะพี่น้องเด้อมาจากจังหวัดอื่นเนี่ยปล่อยมาลงเขื่อนเขื่อนก็ปล่อยมาท่วมเฮาครับครับ สามปีที่แล้วก็เป็นแนวนี้ละพี่น้อง สามปีที่แล้วก็เป็นแนวนี้ข่าวเฮากำลังสิม่านครับ ข่าวกำลังสิม่านเพิ่นไปปล่อยน้ำมาท่วมครับก็เลยบ่ได้เกี่ยวพี่น้อง มึงดูพี่น้องน้ำนะคืนเดียวครับ คืนเดียวสิบห้าเส้นพี่น้อง เรื่องจริงเด้อครับเนี่ยบ่ได้อุปโลกเว้า เมื่อวานเนี่ยน้ำลงอยู่ในอยู่ในคลอง ห่างคันแท้อยู่สิบห้าเส้นครับ ห่างทางยางสิบห้าเส้นนี่ครับคันแท้หั่นนี่ท่วมหมดแล้วพี่น้องนี่ ท่วมหมดแล้ว นี่ครับน้ำมันจะมาซ้ำนี่ ถ้ามันขึ้นมาซ้ำนี่มันก็บ่เท่าใดพี่น้องจักหน่อยขึ้นมาอีกมื้ออื่นนี่ก็สิท่วมม่านเขาเลยครับแต่ขึ้นแบบนี้ ถ้าท่วมม่านเขาน้อยนี่คือจบเลยครับ ถ้าท่วมม่านเขาคือจบเลยพี่น้องเด้อบ่ได้เกี่ยวเพราะว่าเขากำลังม่านน้ำมาท่วมนี่คือมันมันสิชะงักเลย มันสินอกเลย คือสามปีที่แล้วคือกันครับเป็นแนวนี้บ่ได้เกี่ยวเขาเลยครับ นี่ครับสิท่วมม่านเขาแล้ว ข้าวเหนียวพันเตียครับ ไอ้ล่างนี่ก็ท่วมหมดแล้วครับท่วมทางหมดแล้วพี่น้อง น้ำเร็วแห้งเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเร็วแห้ง ขนาดอยู่หลังทางนี่ก็ เกียบเครื่องแข้งแล้ว ขึ้นหลายครับสิบห้าเส้นพี่น้อง นี่ครับเกียบเครื่องแข้งแล้วน้ำพี่น้องนี่ เกียบเครื่องแข้งแล้ว มึงขั้นแท้ขั้นนี่ดูพี่น้องท่วมหมดแล้วขั้นในกระได ท่วมหมดแล้วครับ ดูพี่น้อง มือแรงก็ที่เครื่องแข้งได้ครับนี่ทั้งนี่ มือแรงเครื่องแข้งได้ครับนี่เป็นแนวนี่ น้ำมันขึ้นยืบยืบยืบขึ้นมาเลยครับมันบ่ได้หยุดครับ เมืองแล้วมันไหลขึ้นเลยพี่น้อง ไหลขึ้นเลย ชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ครับมันขึ้นข้าวเดียวได้ครับนี่ท่วมเลยเดี๋ยวมันไหลขึ้นเรื่อยๆครับนี่ปัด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 ขึ้นมาเลยครับนี่ ถ้าห่างจากนี่ชั่วโมงหนึ่งนี่ป้าหยาดสิแน่บ่เห็นเลยนี่ขึ้นข้างขึ้นแน่ เมื่อวานห่างอยู่สิบห้าเส้นพี่น้อง น้ำห่างหลังทางยางอยู่สิบห้าเส้น มาเช้านี่ท่วมนะครับ ที่กระปูกำลังปีนขึ้นแล้วพี่น้องเด้อ กำลังปีนขึ้นทางครับ หนีน้ำท่วม ขึ้นมาแล้วแห้งเด้อพี่น้องเด้อน้ำ มนาเสียครับว่าจะขึ้นเร็วปานนี้ จะขึ้นแบบนี้เขานี่บ่ได้เกี่ยวแท้พี่น้อง มันเริ่มมาอมมันเข่าเครื่องนึงแล้วครับนี่เริ่มมาอมมันเข่าเครื่องนึงแล้ว พี่น้องเฮาก็สิลำบากไปอีกพักหนึงแล้วครับนี่น้ำขึ้นแน่นี่ เห็ดในหน้า น้ำมาท่วมนี่ครับลำบากไปอีกแล้วปีหนึ่ง ทางด้านพญจอยขั้นแท้ก็สิ บ่เกินมื้อนี้ท่วมเบิด ท่วมเบิดแท้ครับมึงดูอีกระปูเต็มเลยครับน้ำคันแท้นะฟัง เต็มเลยครับอีกระปูมันขึ้นหนีน้ำพูน ตบโปเตดเปียดอยู่ครับ มันแม่นความผู้ขาว่าอีเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดนาลำบาก ถ้าบ่ท่วมก็แล้ง ถ้าเขาบ่เป็นโรค ก็ได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วย ปีที่แล้วพี่น้องบางส่วนเขาก็เป็นโรค ได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยปีนี้ก็เพิ่นมาท่วม ผู้มีหนี้มีสิน ว่าสิได้ข้าวได้น้ำขายข้าวขายน้ำได้ใช้หนี้ใช้สินจังเล็กจังน้อยก็บ่ประสบความสำเร็จเพราะว่า ธรรมชาติมันก็พาเฮาไปพี่น้องเอ้ยบ่จักเว้าหลาย จับอีปูไปนำพี่น้อง ก็บ่เกินมือ มืออื่นครับทางที่ย่างอยู่นี่พี่น้องมันสิท่วม พอคันแท่น้ำมันท่วมหมดแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ พี่น้องเอ้าผู้เพิ่นใส่ข้าวนาปังพี่น้อง เพิ่นก็เอารถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวออกแล้วเพราะว่าน้ำมาแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นมาแล้ว น้ำขึ้นมาแล้วครับอีกหน่อยมันก็สิขาวหมดทางนี่บ่กี่มื้อแต่ขึ้นแบบในทางนี่สิท่วมเลยครับ ผู้เพิ่นใครใส่ข้าวนาปังมาแต่เฮ็ดแนวเฮ็ดนาปังเพิ่นก็เอารถมาเกี่ยวครับบ่เกี่ยวบ่ได้ครับน้ำมันขึ้นแล้ว น้ำมันขึ้นมาแล้วแต่อีกสองมื้อนี่ก็ ฟังทั้งนี้แต่ผู้ใดมีข้าวนาปังอีกสองมื้อนี่ถ้าบ่เกี่ยวออกนี่ก็คือจบ จบเลยพี่น้องนี่นี่ข้าวนาปังแจกนี่ เหลืองๆอยู่ในน้ำครับน้ำท่วมกันแท้แล้วนี่ แต่อีกสองมื้อนี่เกี่ยวบ่ได้เลยครับนี่ น้ำมาเร็วแห้ง ผมรู้พี่น้องนี่น้ำมันขึ้นมาแล้วนี่ มันจะท่วมม่านเขาแล้วครับ เป็นแต่ที่โตนเขาแต่พี่น้อง แต่มาเมื่อแรกนี่ขั้นแท้ว่าทางยางลงไปหน้านี่ท่วมหมดได้พี่น้องนี่ พอมันมันเป็นร่องน้ำนี่ครับพอน้ำมาแล้วมันจะมาตามร่องนี่เลยพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ ห้องน้ำที่เฮาขุดไว้นี่มันเป็นร่องน้ำเลยพี่น้องนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ มันเป็นร่องน้ำ น้ำที่ขึ้นมาตามนี่แหละพี่น้องขึ้นมาตามนี่แหละนี่ ตอนนี้ในหน้าเต็มหมดแล้วครับถ่วมกันแท้หน้าแล้วก็เหลือทางน้อยเดียวนี่ครับนี่ ทางรถลงไปนี่ ก็ท่วมเป็นบางหม่องไปแล้วแต่ว่าให้ล่างเนี่ย น้ำท่วมหมดแล้วทางยางนะครับ คลิปนี้มียังหลายเลยพี่น้องเด้อ ตกมาเมืองน้ำท่วมครับ ไปแล้วครับ